รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ เป็นแบบพกพาระบบ Stereo สองลำโพงนะครับสำหรับตัวนี้ยี่ห้อ Sony Model CFS-E สอง ที วี นะครับ เป็นสี พาสเทลนะ เป็นสีน้ำเงินออกม่วงๆนะครับสำหรับตัวนี้แจ้งตำหนิเลยก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะฮะถ่านไม่มีหลุดนะครับ เนี่ยเขย่าไงก็ไม่มีหลุดนะเมื่อใส่ถ่านเข้าไปแล้วจะข้นแน่นมากนะฮะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องฝาปิดรังถ่านซึ่งมันอยู่ด้านหลังเนี่ยเขย่าไงก็ไม่หลุดนะครับ มีสายหิ้วนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลย ระบบวิทยุก็ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะนะครับ นับจาก เก้าสิบสอง หนึ่ง สอง สาม Channel ถึง หนึ่งร้อยแปด เลยนะครับ เดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อนนะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฟังก์ชันจะมีเนี่ยระบบ เอ เอ็ม นะครับ volume อยู่ตรงนี้ มีเมกะเบสนะ จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ
เอ็ม หนึ่งสามแปดหกดอท
อันนี้เอ เอ็ม
คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอย
เราจะใช้แค่ เอ เอ็ม กับ เอ เอ็ม อันที่สอง ระบบทีวีตรงนี้จะไม่มีนะครับ เป็นของญี่ปุ่นเขานะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา
สองหมื่นสี่พัน ตารางวา
รับคลื่นดีมากนะครับ
ตารางวาละ
volume อยู่ตรงนี้
สามร้อยบาท หรือเป็นเจ้าภาพเป็นไร่
หูฟังเซลล์ปกตินะครับ เป็นระบบ
ไร่ละ หนึ่งแสนบาท
สเตอริโอ
จารึกชื่อนามสกุล
แล้วก็มีช่องเสียบไฟดี ซี นะหกโวลต์นะครับ
พร้อมรับวัตถุมงคล หลวงพ่อเพชร
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับกด
รุ่นสร้างบารมี ร่วมทำบุญบริจาคได้ที่
play บวก record ตัวนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากช่องไมค์ในตัวเนี่ยลงเทปได้นะครับ
ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขที่บัญชี หนึ่งเก้าห้า
สายน้ำไฟทุกอย่างติดครบนะครับ
หนึ่งสองศูนย์ แปดหนึ่งสี่เจ็ด
สายหิ้ว
หนึ่งเก้าห้า หนึ่งสองศูนย์ แปดหนึ่งสี่เจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า เก้าแปดสอง สี่หนึ่งสองหก ศูนย์หกห้า เก้าแปดสอง สี่หนึ่งสองหก
เทปก็เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับเธอเทปอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ขวาก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลย
ศูนย์หกห้าเก้าแปดสองสี่หนึ่งสองหก
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
ศูนย์หกห้าเก้าแปดสอง
ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยสำหรับระบบเทปนะครับ ลองฟังระบบเทปนะครับ เสียงดีฮะตัวนี้ สำหรับใครจะปรับความเร็วมอเตอร์จะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
我后悔爱上了
สามารถใช้ไขควงแบนเล็กๆแหย่เข้าไปปรับช้าเร็วได้นะ แต่ตรงนี้ก็ระดับมาตรฐานแล้วนะครับ
明知道
ระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ เสียงดีนะฮะ มีเมกะเบสด้วยนะฮะ เวลาใส่หูฟังเสียงจะแน่นมากนะฮะ อันนี้ off อันนี้ on นะฮะ
偏偏
นี่จะเป็นช่องไมค์นะครับ
又爱上了你，怪只怪我自己。
กรอนะ กอขวานะฮะ กอซ้ายนะครับ
偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。
โอเค รีวิวคร่าวๆประมาณนี้สำหรับหัวอ่านลูกยางสภาพดีหมดนะครับ ขอบคุณครับ